สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องโอนกรรมสิทธิ์อาคารค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทเช่าที่ดินจากเจ้าของที่ดิน มีกำหนดเวลา 30 ปี เพื่อปลูกสร้างอาคารสำนักงาน โดยที่อาคารสำนักงานดังกล่าวนี้ จะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของที่ดิน เมื่อสิ้นสุดอายุสัญญาเช่าที่ดิน
ครับ
แล้วเมื่อบริษัทสร้างอาคารสำนักงานเสร็จ บริษัทจะทำสัญญาโอนกรรมสิทธิ์อาคารสำนักงานดังกล่าว รวมทั้งอุปกรณ์ทั้งหมดในอาคารให้กับบริษัท A โดยบริษัทได้เรียกเก็บเงินเป็นเงินค่าบริการจากบริษัท A ซึ่งมีทั้งค่าเช่าที่ดิน ค่าก่อสร้างอาคารสำนักงาน ค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ บวกกำไร
สัญญาที่บริษัททำกับบริษัท A มีอายุสัญญากี่ปีครับ
บริษัท A มีสิทธิ์ใช้อาคารสำนักงานได้ เพียงเท่าอายุสัญญาเช่าที่ดินที่เหลืออยู่ ที่บริษัทเช่าไว้กับเจ้าของที่ดิน
บริษัทเช่าที่ดิน 30 ปี สมมุติก่อสร้างอาคาร 3 ปี บริษัท A มีสิทธิ์ใช้อาคารสำนักงานได้ 27 ปี ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ บริษัทไม่แน่ใจว่าการที่บริษัทโอนกรรมสิทธิ์อาคารสำนักงานให้กับบริษัท A ดังกล่าว บริษัทควรเรียกเก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะคะ
การที่บริษัทบอกว่าโอนกรรมสิทธิ์อาคารสำนักงานให้กับบริษัท A นั้น เป็นเพียงบริษัท A มีสิทธิ์ในการใช้อาคารเท่านั้นครับ ไม่ใช่เป็นการโอนกรรมสิทธิ์อาคารสำนักงานให้กับบริษัท A ซึ่งจะถือว่าเป็นการขายอสังหาริมทรัพย์ ที่จะต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะ จุดประสงค์ของบริษัท คือเอาอาคารที่บริษัทก่อสร้าง ไปให้บริษัท A ได้ใช้อาคาร โดยที่บริษัทเรียกเก็บเงินจากบริษัท A ซึ่งมีทั้งค่าเช่าที่ดิน ค่าก่อสร้างอาคารสำนักงาน ค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ บวกกำไร และเมื่อครบกำหนดสัญญาเช่าที่ดิน 30 ปีแล้ว อาคารสำนักงานจะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของที่ดิน ลักษณะอย่างนี้ยังถือว่าบริษัทให้บริการเช่าอสังหาริมทรัพย์แก่บริษัท A ซึ่งเป็นกิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วเมื่อเป็นกิจการที่ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม บริษัทจะเอาเงินภาษีซื้อจากค่าก่อสร้าง มาเครดิตภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ได้เช่นเดียวกัน บริษัทต้องเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนอาคารสำนักงาน หักค่าเสื่อมราคาครับ
คุณค่ะ